สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เรามีนิทานสนุกๆนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังเช่นเคยนะคะ ชื่อเรื่องว่าลูกชายคนโต เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามารับฟัง รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ลูกชายคนโต นานมาแล้ว มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีชื่อดำ ภรรยาชื่อนิด สองสามีภรรยามีอาชีพค้าขาย ทั้งสองขายข้าวมันไก่ในตัวอำเภอ และขายน้ำชากาแฟดำ รายได้ในแต่ละวันก็พอเลี้ยงลูกๆ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัวได้ดี พ่อดำกับแม่นิด ทั้งสองสามีภรรยานั้น เป็นคนที่ขยันมาก นับตั้งแต่ทั้งสองอยู่กินกันมา ก็ไม่ได้มีสมบัติจากพ่อแม่ติดตัวมาเลย แม้แต่ชิ้นเดียว ย้อนไปชีวิตเริ่มแรกของทั้งสองนั้น ทั้งสองเดินขายน้ำมัดถุงให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในตัวจังหวัด และได้ผ่านอำเภอนี้ ซึ่งเป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายแห่ง อาทิเช่น วัดวาอาราม น้ำตก รวมไปถึงตลาดขายของสดและขายของพื้นบ้าน มันเลยทำให้ทั้งสองนั้น ขายดีมาก ทำแทบไม่ทัน ปีต่อมา นิดก็ได้ตั้งท้องอ่อนๆ แต่เธอก็ยังช่วยพ่อดำ สามีนั้นทำงาน เธอนั่งบ้าง ยืนบ้าง จนคลอดลูกชายคนแรก แล้วก็ถือว่าโชคดีมาก ลูกชายคนแรกนั้นสุขภาพแข็งแรงดี เลี้ยงง่ายไม่งอแงเลย ทั้งสองดีใจมาก จึงตั้งชื่อให้ลูกชายว่า บุญ ทั้งสองขายของดีมากขึ้น ขายน้ำหวาน ชาและกาแฟเย็น เป็นกาแฟถุงขายดิบขายดี ยิ่งหน้าร้อนยิ่งขายดี จึงทำให้ทั้งสองนั้น พอมีเงินเก็บออมอยู่บ้าง อยู่มาวันหนึ่ง ดำจึงได้พูดกับนิดว่า นิด พี่ว่าเราเช่าตึก เปิดร้านขายข้าวมันไก่เพิ่มจะดีไหม สักหน่อยลูกเราก็จะโต จะเดินขายแบบนี้คงไม่ไหวแน่ นี่นิดก็กำลังใกล้คลอดแล้ว พ่อดำมองดูภรรยาที่เช็ดเหงื่อบนใบหน้า เธอกำลังอุ้มท้องอุ้ยอ้าย เพราะว่าท้องแก่ใกล้คลอดลูกคนที่สองอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะพี่ อีกอย่างเราก็พอมีเงินเก็บออมอยู่บ้าง แล้วเจ้าบุญก็กำลังจะเข้าโรงเรียนแล้วด้วย นิดมองไปที่ลูกชายคนโต ตอนนี้นั้น เจ้าบุญก็ใกล้จะ2 ขวบแล้ว ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจเช่าตึก ซึ่งเป็นตึกแถวชั้นเดียว1ห้องนอน ส่วนด้านหน้าการเปิดร้านข้าวมันไก่และน้ำชากาแฟ ด้านหลังกันไว้เป็นที่พักอาศัย ถึงจะแออัดหน่อย แต่มันก็พออยู่ได้ เปิดร้านมาได้วันแรกก็ขายดิบขายดี ลูกค้าแน่นร้าน ลูกค้าส่วนมากมาจากน้ำหวานชาและกาแฟเย็น และนิดเองทำข้าวมันไก่อร่อยมาก และมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดทำให้ลูกค้านั้นติดใจในรสมือของนิด ถึงแม้ว่าร้านจะมีค่าเช่า แต่ลูกค้าแน่นร้านทุกวัน บุญก็เป็นเด็กดีเลี้ยงง่าย ดำกับนิดก็ได้ลูกแฝดตามมาอีก2 คน และทั้งหมดทั้งสองนั้นมีลูกรวมกัน4 คน บุญเป็นลูกชายคนโต และมีกวาง และก้าวกับแก้ว ลูกสาวฝาแฝด ทั้งสองสามีภรรยาขายข้าวมันไก่อยู่นานหลายปี จนลูกๆเริ่มโต จึงได้ขอซื้อผ่อนตึก เพื่อขอเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง บุญเป็นคนที่ขยันและยังเรียนดีอีกด้วย ดำกับนิดกัดฟันทำงานเพื่อจะส่งลูกชายคนโตให้ได้เรียนสูงๆ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ชาวบ้านจะได้นับหน้าถือตา ได้มีชีวิตที่ดีไม่ต้องลำบากเหมือนกับพ่อแม่ และบุญก็สอบได้อันดับหนึ่งของชั้นในทุกๆปี ทำให้ดำกับนิดนั้นหายเหนื่อย และภูมิใจในตัวลูกชายมาก ส่วนน้องๆก็เป็นเด็กดีว่าง่ายไม่เกเร ช่วยพ่อแม่ขายของช่วยกันทำมาหากิน หลายปีผ่านไป บุญก็โตเป็นหนุ่ม บุญสอบติดปลัดอำเภอ มันยิ่งทำให้พ่อกับแม่ยิ่งภาคภูมิใจมากขึ้น หวังจะได้พึ่งพาอาศัยเมื่อเรียนจบ และกลับมาช่วยเหลือจุนเจือส่งน้องๆเรียน หวังจะได้พักหายใจบ้าง เพราะทั้งสองนั้นกัดฟันสู้ทน เพื่อมาให้ถึงวันนี้ วันรับปริญญาของลูกชายคนโตในบ้าน วันที่ทุกคนนั้นภาคภูมิใจและร่วมยินดีกับบุญ ทั้งบ้านขึ้นป้ายปิดร้าน เพื่อไปรับปริญญา ฉลองให้กับบุญลูกชายคนโต ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ในทางที่ดี แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีผู้หญิงที่บุญนั้นไปรักชอบพอกันตั้งแต่สมัยเรียน อ้างว่าท้องหอบผ้าหอบผ่อนตามมาถึงที่บ้าน เพื่อขอให้บุญนั้นรับผิดชอบ และบุญเองก็เป็นผู้ชายที่ซื่อ และรักชอบพอกับผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วย จึงเป็นจังหวะที่บุญนั้นกำลังเข้ารับราชการ รับใช้แผ่นดินกำลังจะมีหน้ามีตาทางสังคม พ่อแม่หวังจะได้อาศัยลูกชาย เมื่อมาถึงขั้นนี้ แล้วลูกชายอย่างบุญก็ต้องรับผิดชอบผู้หญิงคนนั้น ดำกับนิดจึงได้นำเงินบางส่วนมาช่วยเหลือในการจัดงานแต่ง และใช้จ่ายเรื่องของสินสอดให้กับลูกชายคนโต หลังจากแต่งงาน ทั้งสองก็ย้ายออกไปซื้อบ้าน บุญก็ได้ทำงานรับใช้แผ่นดินรับราชการต่อไป พ่อกับแม่หวังจะได้พึ่งลูกชายคนโต ก็เริ่มหมดหวังได้แต่ทำใจ และฝากผีฝากไข้ไว้กับลูกชายคนโต มันก็ไม่เป็นอย่างนั้น แต่แล้วก็ต้องทำใจเมื่อลูกชายคนโตนั้นดูแลเมียและลูกเป็นช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัว แค่ไม่มารบกวนพ่อกับแม่ก็ดีมากแค่ไหนแล้ว โชคดีที่ทั้งสองนั้นยังมีลูกสาว ก็เป็นคนที่ขยันเอาการเอางานออกเรือนได้สามีดี จึงได้กลับมาดูแลพ่อแม่บ้าง โดยการขยายกิจการข้าวมันไก่และผ่อนตึกเช่า จนได้เป็นเจ้าของและยังซื้อเพิ่มทำให้ดำกับนิดยังพอมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง ส่วนลูกชายคนโตจะว่าหลงเมียก็ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะครั้นจะช่วยพ่อกับแม่ก็จะผิดใจเมีย มีหนำซ้ำยังมีลูกเล็กเพิ่งเกิดอีกด้วย จึงทำให้บุญนั้นเกิดความลำบากใจ ว่าจะไปก็เหมือนเป็นการสร้างกรรมทำไม่ดีกับพ่อแม่ เมื่อบุญมีลูกชายและลูกชายของบุญนั้นกลับเป็นเด็กเกเร ไม่เรียนหนังสือเรียนหนังสือก็ไม่จบ มีแฟนแต่งงานเข้ามาบ้านก็ทำไม่ดีกับตนและภรรยา มีอาหารอร่อยๆก็แอบกินซ่อนกิน เหมือนเป็นกรรมทำให้บุญนั้นได้คุยกับภรรยา จึงนึกย้อนไปถึงตัวเองเมื่อครั้งยังไม่มีลูก จึงทำให้ทั้งสองเริ่มคิดได้ จึงหันกลับมาดูแลดำกับนิดซึ่งเป็นพ่อกับแม่ ที่ตอนนี้นั้นท่านทั้งสองชราลงทุกวัน และในทุกๆอาทิตย์เมื่อบุญคิดได้ บุญนั้นก็จะกลับมาหาพ่อกับแม่และนำเงินเดือนที่ได้ มาให้พ่อกับแม่ทุกเดือน ถึงมันจะไม่มาก บุญก็ถือว่าได้มีโอกาสทำจึงให้ดำกับนิดนั้น สุขใจขึ้นมาบ้าง และมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ลืมอะไร ลืมได้นะคะ แต่อย่าลืมดูแลพ่อกับแม่ที่เลี้ยงเรามา ก่อนที่จะไม่มีโอกาส เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องราวของลูกชายคนโต หากว่าชื่นชอบช่วงไหนของเรื่อง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังเรื่อยมา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ